ครับสวัสดีครับพบกับช่องหัวหงอกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หัวหงอกติดดินลงฟาร์มนะครับเดี๋ยวมาดูเคสแปลกๆกันนะครับมาแนะนำกันอีกนะครับว่ามีเคสอะไรบ้างนะครับวันนี้ โอ้ยคอกรีดเนาะเย็นดีสบาย นะครับสบายทั้งวัวทั้งคนนะครับสบายดีหน้าแล้งพอดูได้นะครับ สวัสดีครับพี่เปียกวันนี้มาฟาร์มพี่เปียกนะครับพี่เปียกขออนุญาตนะครับวันนี้แจ้งหมอหัวหงอกติดดินมาดูวัวเรื่องอะไรนะครับวัวเขาเป็นอะไรนะครับ
สวัสดีครับหมอ ครับ ก็ วัวมีอาการป่วยไม่กินอาหารแล้วก็ไม่มีแรงลุกขึ้นนะฮะก็ฉีดยาบำรุงให้ก็อาการไม่ค่อยไม่ยังยังไม่ค่อยดีขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผมอ๋อ
ถ่ายก็ถ่ายถ่ายเหลว
ถ่ายเหลวมีอาการทางประสาทบ้างไหมครับ
มีอาการก็กัดฟันเป็นระยะ
เป็นระยะเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับ อ๋อกินอาหารน้อยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
ครับ ก็หมอหัวหงอกติดดินได้ ตรวจดูทั่วๆไปนะครับเขาป่วยจริงๆนะครับป่วยหนักด้วยนะครับป่วยหนัก แทบจะลุกไม่ไหวแล้ว นะครับผอมเลยเห็นซี่โครงนะครับ body score ต่ำเลย นะครับถ่ายค่อน เหลวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นก็ ถ่ายน้อยเพราะเขากินได้น้อยนะครับไข้ไม่มี นะครับ ฟังกระเพาะดูนะครับก็มีแก๊สบ้างนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่รุนแรง นะครับอาการอิดโรยมากเลย ครับ อ่า พอดี เขามีการ ให้กลูโคสบ้างแล้วนะครับ ก็เน้นไปที่คีโตซีดเนาะทั่วๆไป
ครับ
นะครับแต่ว่า ก็ทีนี้เรา จะดูกัน ช่วย นะครับ ช่วยหลังระยะพักฟื้นนะครับให้เขาดีขึ้นให้เขากลับมากินอาหารปกตินะครับ วันนี้หมอหัวหงอกติดดิน ก็จะได้แนะนำกันนะครับ วิธีช่วยในทางอื่นนะครับ อ่าแล้วยาป้องกันไข้เห็บก็ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
คุมไว้แล้วนะครับ
ครับยาป้องกันไข้เห็บคุมไปแล้ว
อ่าเยื่อเมือกก็ไม่ซีดนะครับไม่มีไข้
ครับ
นะครับวันนี้ นะครับไม่ไม่ถึงขั้นว่าเหลือง นะครับเต้านมก็ไม่อักเสบนะครับวัวไม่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 ได้คลอดยากใช่ไหมครับ
เอ่อคลอดไม่ยากครับ
คลอดไม่ยากนะคลอดปกติเนาะ
ครับ ครับคลอดเองครับ
ครับเมื่อกี้นี่หมอก็ล้วงดูแล้วปากมดลูกมดลูกก็ปกตินะครับมดลูกไม่อักเสบ
ครับเอ่อ body body score ก่อนคลอดก็มันมันไม่ค่อยดีพอหลังคลอดมันก็เลยค่อนข้างจะโทรมหน่อย
อ๋อครับอ่าระยะรออ่าการดายวัวยังไม่ไม่ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่เนาะครับอันนั้นเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ
อ้าวน้องวัวขาว นะครับเดี๋ยวก็หาย ดีแล้วเนี่ยหมอมาช่วยแล้วนะครับนี่ยังมีการความอยากอยู่บ้างนะครับมีการเคี้ยวเอื้องน้ำลายยังออกมาอยู่บ้างนะครับ อ่าพี่เปียกวันนี้หมอจะแนะนำให้กรอกสารเพิ่มพลังงานหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าพี่เปียกดูหน่อยสารเพิ่มพลังงานที่หมอแนะนำให้ใช้อะไรนะ
ครับไอ้ตัวนี้ไอ้เราเรียกกันตามภาษาคนเลี้ยงวัวฝาแดงนะครับ
เป็น ฝาแดงเนาะอ่ากูโคตรน้ำอ่าว่างั้นงั้นเนาะ
ครับ ครับมันมันก็จะเป็นกลูโคสน้ำช่วยเพิ่มพลังงาน
ครับพี่อ่านสรรพคุณข้างขวดให้ดูที่เป็นไง
นะครับ
อ่า
ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นสารเพิ่มพลังงานนะครับแล้วก็มันมี ช่วยให้มีกลูโคสในในกระแสเลือดโดยที่ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นก็คือใช้ผสมน้ำแล้วก็กรอกเข้าทางปากเลยครับ
อ๋อฉลากเขาบอกรักษาอะไรพี่
รักษาอาการในในในแมคโครนะครับสำหรับวัวลูกวัวที่คลอดใหม่ซึมเบื่ออาหารนะครับ
แม่วัวที่คลอดใหม่นะครับ
ครับ แล้วก็ท้องอืดนะครับพวกท้องอืดเนี่ยแล้วก็น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว
อ๋อ อ่า ครับ
มีอาการทางประสาทพวกนี้รักษาได้ครับ
อันนี้คิดว่าตรงโรคไหมกับวัวตัวนี้
ก็ตรงครับ
อ๋ออ้าวตรงโรคเนาะอ้าวดีใจมาใจชื้นมาอีกนึงแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะทำการกรอกเอาวิธีการผสมแนะนำหน่อย
ครับเอ่อ
อ่าแบบรักษานะครับวันนี้รักษาเลยถือว่าเขาป่วยแล้ว
ถ้าในในในเชิงรักษาก็คือผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนี่ขวดหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดเนี่ยปริมาณหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรนะครับ
นะครับเราก็ผสมกับน้ำหนึ่งลิตร
เท่าเท่ากันเนาะผสมแล้วกรอกยังไงครับพี่ในหนึ่งลิตรนี่
ครับเท่ากันครับ ก็ในในหนึ่งลิตรเราก็ผสมแล้วก็กรอกเข้าเข้าทางปากนะครับให้กินวันละสองครั้ง
ให้ วัน
นะครับสามวันติดกัน
เอ่อ วันละสองครั้งหมายถึงครั้งละหนึ่งลิตรใช่ไหมครับ
ครับ ครับครั้งละหนึ่งลิตรครับ
อ๋อเอาครั้งอ่ามื้อละหนึ่งขวดกันแล้วกันเนาะ
ครับครับมื้อละขวด
แล้วก็ผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งเท่าๆกันแล้วกรอกเนาะ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการกรอกนะครับเทคนิคหัวหงอกติดดินจะแนะนำนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเราผสมยาเลยอ่าผสมยาอ่าน้ำกลูโคสกับน้ำอ่าหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้
อ้าวเราผสมได้แล้วหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำการกรอก นะครับเดี๋ยวเราสาสาธิตวิธีการกรอกนะครับ โคแบบนี้นะครับอ่าเราจะกรอกยา นะครับกรอกยานี่ใช้ท่อนะครับท่อยางหรือท่อ พี วี ซี นะครับความใหญ่ก็คือประมาณอ่า อ่านิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเล็กกว่านี้หน่อยก็ยิ่งดีนะครับตอนนี้เราเอาที่หาได้ใช้สายยางก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยรูสามารถขวดจะสวมได้นะครับเนี่ย ยาที่เราผสมแล้ว ประคองครับประคอง ประคองนะครับ ครับบีบปาก บีบปาก บีบปากพยายามจับล้วงลิ้นออกมานะครับมันจะได้อ้าปาก นะครับท่อใส่ด้านข้างนะครับพี่นะ บีบปากหน่อยพี่ พ่อเล็กกว่าน้อยเล็กกว่านี้ก็ดีนะครับ
สักนิ้วสองหุนนะ
อ่าอ่านิ้วสองใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ากรอกเข้าไปง่ายนะครับ นี่นะครับจับลิ้นไว้ เนี่ยพวกกรอกน้ำมันพืชกรอกยาธาตุน้ำแดงอะไรดีดีหมดนะครับ นะครับ อ่า รีบไปหน่อยนึงที่จริงเราค่อยๆเขาเกินไม่ทันนะครับ นะครับ อ่านี่ยกไว้ก่อน อ่า แล้วหมอหัวหงอกติดดินนะครับไหนๆเราก็กรอกแล้วจับแล้วนะครับเรากรอกแม่เหล็กไปด้วยได้เลยยิ่งดีนะครับ อ่าวัวที่กระเพาะไม่ทำงานนะครับเบื่ออาหารก็อาจจะมีเศษนะครับเศษที่เศษโลหะต่างๆนะครับ เข้าไปจิ้มกระเพาะก็ทำให้บัววัวเบื่ออาหารไม่กินอาหารได้นะครับเราก็จะกรอกแม่เหล็กไปพร้อมเลยนะครับ กรอกแม่เหล็กก็ง่าย ครับ กรอกแม่เหล็กด้วยเลยไหนๆเราก็จับวัวแล้วนะครับ เราด้านข้างเหมือนกัน จับลิ้นดึงออกมานะครับ ใส่ท่อเข้าไป แม่เหล็กหย่อนลงไป ครับ ใช้อะไรกระทุ้งนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะดันแม่เหล็ก ให้เข้าไปในลูกกระเดือกนะครับ โบนง่ายแล้ว
กินอาหาร
รอเขานิดนึง นะครับ เอาหญ้าก็ได้เศษอาหารก็ได้นะครับ อ่า
ปล่อยนะ
อ่าแป๊บนึงอ่า อ่าปึ๊บ
เอือกแล้ว
อ่าคืนแล้วอ่ะที่ปล่อยปล่อยเลยเสร็จแล้ว อ่าเขาจะเลียอ่าเขาจะเลียถ้าเขาเข้าเขาจะเลีย อ่าเขาจะตวัดที่จมูกนะครับอ่าเดี๋ยวเขาตวัดที่จมูกเลย อ่าเขาเคี้ยวได้แล้ว อ่าเขาเคี้ยวเอื้อง อ่าเขาถ้ากรอกเข้านี้เขาจะไม่ไม่อ้าปากนะครับ
ดีขึ้นแล้ว
อ่าคือละเดี๋ยวเขาเขาจะบัดที่รูจมูกเลยสังเกตดูนะครับเวลากรอกเข้า ครับหมอหัวงอกติดดินเจอเคสแบบนี้บ่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะอ่า ช่วยนะครับให้เขาฟื้นไวโดยการให้กินหญ้าสดนะครับหรือผักบุ้งหรือหญ้าอ่อนๆอะไรนะครับ นะครับวิธีการกระตุ้นก็มีเทคนิคเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้เขาฟื้นเร็ว นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ได้พอแล้วไปแล้ว เขาหิวแล้ว ครับหมอหัวหงอกติดดินแนะนำนะครับแนะนำให้ใช้นะครับพวกผักบุ้งหรือหญ้าอ่อนๆนะครับกระตุ้นให้เขากินนะครับเป็นอาหารหยาบ
อืม
นะครับกำลังบอกสูตรอยู่เลยนะครับใช้ผักกระถินก็ได้นะครับแต่แล้วแต่วัสดุหาได้ครับ นี่นะครับอ้าวเริ่มอยากแล้วนี่เป็นไงได้ผลเอาล้ำหยอดหน่อยเขาชอบกินล้ำนะครับ แจ๋วเลยอ้าวเอาเกลือนิดนึงนิดเดียวนะครับ อย่าให้มากเดี๋ยวท้องเสีย นะครับกระตุ้นให้มีน้ำย่อยหน่อย นานใส่รสดีเข้าไป อ่าเมื่อเช้านี้พี่เปียกเอาอาหารหมักให้กินเห็นว่าไม่กินเลยอาหารข้นไม่กินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแล้วเป็นไงตอนนี้กินแล้วเนี่ย
ก็เริ่ม
เริ่มกินอ่า
ได้กิน
เดี๋ยวกินไปกินมาเคี้ยวไปเคี้ยวมาก็อร่อยก็จะกินหมดนะพี่นะ
ครับ
นะให้กินได้เยอะพี่ นี่เขาอิดโรยมานานแล้วพี่ นะกระเพาะเขาก็จะสบายขึ้นนะครับบัวขาวนี่โอ้โหดาราชั้นเอกเลย ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่ ครับ นี่ทุกวันเห็นพี่เปียกบอกว่าเขาไม่ยอมกินเลยให้ฟางก็ไม่กิน ครับกรณีวัวเบื่ออาหารห้ามให้กินอาอาหารหมักนะพี่นะ
ครับ
อ่าข้าวโพดหมักต่างๆนะครับหญ้าหมักก็ไม่ได้เนเปียหมักนี่ไม่ได้เลย นะครับเพราะเขาอ่าจะทำให้กระเพาะเขาเป็นกรดนะครับอ่าในเรื่องกระเพาะเขามีปัญหาอยู่แล้วจุลินทรีย์เขามีปัญหาอยู่แล้วนะพี่เนาะนี่เราจะเลี้ยงจุลินทรีย์โดยใช้นี่นะครับอาหารหยาบสดๆนี่แหละนะครับ original แบบนี้นะนะครับ บางถ้าเราหาลำไม่ได้ก็หามันเส้นนะครับมันกาดนะมันกาดตากแห้งนะครับพี่เนาะ ก็ใช้ได้ นี่เดี๋ยวเขากินได้เยอะพรุ่งนี้พี่ก็ดูเขากินได้แล้วพี่ไงเป็นไงเขาจะย่อยแล้วถ่ายได้ใช่ไหมครับสบายท้องขึ้นเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขากินได้เสร็จแล้วน้ำลายเขาก็มีน้ำย่อยนะครับที่ไหลๆออกมาเป็นน้ำย่อยนะครับ น้ำย่อยนี่อ่ามีคุณสมบัติเป็นเบสใช่ไหมพี่เนาะ
ครับ
อ่าเป็นเบสอ่าพอเขากินเคี้ยวกับหญ้าแล้วเข้าไปในกระเพาะ นะครับไปเจอกระเพาะเป็นกรดแล้วเป็นไงพี่
มันก็จะปรับสมดุลกัน
อ่ายอดเยี่ยมเลยพี่เป็น smart farmer สุดยอดนะครับพี่เนาะอ่า ครับอ่าช่วยกันนะครับอยากให้วัวหายเนาะวัวทีนี้ได้ข่าวว่าท้องที่แล้วนมดีมากเลยใช่ไหมพี่
นมดีมากค่ะ
โอ้ท้องนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับในเรื่อง <laughs> การจัดการนิดนึงนะครับ นี่ช่วยกันนะครับ อ่า พี่ต้อมสบายใจขึ้นไหมครับ
โอ้โหเห็นวัวกินได้ก็สบายใจค่ะ
อ๋ออวยพรดีวันดีคืนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าถ้าพี่มีพวกยาบำรุงก็ นะครับให้ยาบำรุงไปได้เลยนะพี่นะกระตุ้นการกินนะ
ค่ะ
ครับผมถ้ามีอะไรก็ประสานไปที่หมอหัวหงอกติดดิน หรือนะครับศูนย์ส่งเสริม ที่สหกรณ์เรานะครับหน่วยส่งเสริมของเรานะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับ อ่าครับ ก็ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดินนะครับ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มาแนะนำกันครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ อ่าที่จริงเราไม่จำเป็นต้องใช้ยามากมายนะครับ เราเข้าใจวัวว่าเขา อ่าวิเคราะห์ว่าเขาจะเกิดจากอะไร เขามีปัญหาเรื่องอะไร นะครับ บางทีสิ่งที่เรายัดยัดให้เขากินเขาไม่ชอบใช่ไหมครับ เพราะเขาพูดไม่ได้แล้วพี่เนาะ อ่าครับผมก็ฝากไว้นะครับ
เยี่ยมครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องหัวหงอกติดดินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ใหญ่เลย